ทำไมคุณต้องให้ผมมาส่งคุณกับคุณอาคราวที่โรงพยาบาลล่ะครับ ทั้งๆที่คุณสองคนก็อยู่ที่รถอยู่แล้ว
มีหลายอย่างที่นายไม่จำเป็นต้องรู้ และก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจ
เพราะว่าคุณไม่อยากให้คนที่บ้านรู้ ว่าคุณอาคราวไม่สบายใช่ไหมครับ
ฉันบอกแล้วไง มีหลายอย่างที่นายไม่รู้
ครับ มีหลายเรื่องที่ผมไม่รู้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมรู้ครับ คุณไม่ได้รักคุณอาคราวจริงๆ ถ้าคนที่ผมรักกำลังจะตาย ผมจะรีบพาเขาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ผมจะยอมแลกทุกอย่างในชีวิตของผม เพื่อให้คนที่ผมรัก มีชีวิตอยู่ต่อ
พูดจบหรือยัง นายไม่ได้อยู่ในจุดที่ฉันอยู่ นายไม่เข้าใจหรอกว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง